อ่า แกะออกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ มาวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของวันหยุดยาวๆนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็จะจัดเมนู พิเศษให้ คุณภรรยาซะหน่อยนะครับ คิดคงคิดถึงบ้านแย่ก็จะจัดเป็น ห่อหมกโคราชครับอ่านี่ก็เตรียม ตากใบตองไว้ก่อนนะครับอ่าเสร็จแล้วฟับ นี่ครับแล้วก็มาจัด ใบยอครับ เดี๋ยวมาจัดใบยอครับเออเอาไปทำห่อหมกนะครับ นี่เลยมีต้นอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มาเตรียม หน่อไม้ต้มครับ แบบที่บ้านๆทำไว้กินกันนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ ที่ก็ต้มใส่ถุงไว้ตามบ้านนะครับ อันนี้ก็ ญาติแฟนก็ ให้เอามาไว้กินนะครับ ผมว่าน้าเก่งก็จะเอามาจัดการทำเป็น ห่อหมกโคราชให้คุณแฟนนะครับ เริ่มเลย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จกัน เสร็จแล้วนะครับ นี่หน่อไม้ที่ ครับก็ คุณญาติแฟนเขาเอาไว้ให้มาทำกินนะครับ ก็เอามาจัดการ ซอยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปคลุกเคล้ากับตัว ปีกกลางนะครับ ปีกกลางของไก่นะครับ วันนี้ใช้เป็นปีกกลางนะครับ ครับ ต่อไปก็เอามาปรุงกันเลยนี่นะครับ ปีกกลางนะครับ ช่วงปีกกลางก็จะ ทานง่ายนุ่มด้วยนะครับ ก็จัดการ นี่เลยครับ หน่อไม้ครับ เยอะๆครับ ก็อัตราส่วนก็พอๆกันแล้วนะครับ ถ้า ครับ ไก่โลนึงก็ ก็นี้ครับ หน่อไม้ก็ประมาณนี้ครับ มันไม่ได้ชั่งนะครับ โดยปริมาณแล้วพอๆกันนะครับ ใครชอบมาก เอ่อ ชอบหน่อไม้มาก ชอบหน่อไม้น้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ พริกแกงครับ นี่พริกแกงเผ็ดนะครับ ลงไปเลย นี่ครับมีกะทินะครับ กะทิลงไปครับ อันนี้ก็ตามความชำนาญและความเคยชินเลยนะครับ แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเหนียว ใส่ไปเลยครับ ตามความชำนาญและความเคยชินเหมือนกันครับ อืม ชอบเหนียวมากเหนียวน้อยแล้วแต่บ้านเลยนะครับ แล้วก็มาปรุงด้วยน้ำปลาครับอืม อืม เดี๋ยว เอาทัพพีตวงแล้วกันนะครับ จะได้ตามๆกันได้ ตาส่วนนี้ก็จะเป็นไก่หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ เอ่อ หน่อไม้นะครับก็จะประมาณเกือบเกือบโลนึงนะครับ ที่แป้งก็ใส่ไป ประมาณสัก เอ่อ เนี่ยครับ อันนี้ถุง อันนี้เป็นถุงครึ่งกิโลนะ ใส่ไปแล้วประมาณเกือบเกือบหนึ่งขีดนะ ทีน้ำปลาไปแล้วประมาณหนึ่งทัพพีนะ แล้วก็ อ่ะ สองทัพพีนะ สองทัพพีก่อน ก็จะมีน้ำตาลด้วย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา อ่า ต้องมี ต้องมี อ่า แล้วก็คลุกเคล้า โอ้โห กำมังเล็กไปป่ะเนี่ย อ่า คลุกให้เข้าๆกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็ จะใส่ถุงมือคลุกทีนึง อันนี้ดูความหนืดเขาก่อน กะทิเมื่อกี้ที่ใส่ก็ประมาณสัก เอ่อ หนึ่งกล่องเล็กไปแล้วนะ นี่นะ น้ำมีน้ำน้ำมาอยู่นี่นะ แต่เดี๋ยวก็ใส่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวใส่แป้งให้ข้นๆนิดนึงนะครับ นี่ ตอนนี้ก็คนไปก่อน นี่นะครับ จะหนืดๆอย่างนี้นะ นี่ เริ่มหนืดแล้วเห็นไหม อ่า น้ำกะทิ เอ่อ เริ่มจะข้นๆขึ้นมานิดนึง แล้ว ก็อยากได้หนืดกว่านี้นิดนึงครับ อยากให้มีแบบ หนืดๆนะครับ มันก็จะเวลา อ่า นึ่งเสร็จแล้วครับ ก็จะมีแบบวุ้นๆแป้งด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบก็จะอร่อยดี ทีนี้เริ่มข้นแล้วนะเก่งก็จะ ชิมเลยนะครับ ชิมอย่างเงี้ยเดี๋ยวล้างมือทีก่อน อ่าล้างมือแล้ว แล้วก็นี่แตะอย่างนี้ชิมเลย นะครับ แล้วก็บ้วนปากเอา เกือบได้นะครับ ก็จะเติมน้ำปลาอีกสัก ทัพพีหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนชานะครับ คนครับ คนครับ เมื่อมั่นใจว่าเป๊ะแล้วนะครับ เอาออกครับทัพพี แล้วก็นี่นะครับ ใส่ถุงมือครับ นี่ครับก็จะเป็นน้ำนิดๆประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ จะข้นกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวนักเก่งจะพักไว้ประมาณ สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ห่อใบตองไปนึ่งกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป อ่า หลังจากที่ ผสมเครื่องห่อหมกไว้นะครับ ก็พักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าเนื้อไก่นะครับ ก็มาเริ่มห่อกันเลย ครับ นี่ก็ ตัดใบตองไว้นะครับ ใบตองที่ตากไว้นะ เข้ามาตัดซ้อนเป็นสองชั้นไว้อย่างนี้ ครับ นะครับ แล้วก็ อ่า รองก้นด้วยใบยอนะครับ แล้วแต่ชอบมากชอบน้อยนะครับ ก็ใส่ ตัวห่อหมกลงไป ครับเอาหน่อไม้ลงไป นี่แน่นๆครับนี่เอาไก่ลงไปอีกสักสองชิ้นนะกระทงหนึ่งได้สักสองชิ้นนะครับ นี่แล้วก็ ครับ นี่ ผักอีตู <laughs> ครับหรือใบแมงลักนะครับ นี่ วางไว้โปะหน้านะครับ ก็มา ห่อกันเลยก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับไม่ได้ทำบ่อยนะครับ อืม โอ้ทุลักทุเลหน่อยครับ อืม ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่ ได้แล้ว ปั๊บ แล้วก็ซ้อนหน่อยครับ นี่ ซ้อนกันแตกนะครับ กัดไปเลย ครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นไง นะฮะวิธีการห่อของน้าเก่งครับ อันนี้ก็ ห่อแบบภาคกลางนะครับ ถ้าเผื่อห่อแบบโคราชก็จะห่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังไงก็ผสมผสานครับ นี่เพราะว่าห่ออย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่ากระทงมันจะได้ใหญ่กว่านะครับ ถ้าห่อแบบทางทางบ้านของแฟนนะครับ ทางโคราชนะครับ จะได้ปริมาณน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ต่อกระทง แต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่า นี่ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาลงซึ้งนึ่งกันเลย ก็เดี๋ยวจะ นึ่งประมาณ สักสี่สิบนาทีนะครับ เนื้อไก่จะได้นุ่มนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตอน นึ่งเสร็จกันครับผม อ่าครับ ตอนนี้ก็สี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็ เตรียมรับประทานได้ครับผม อื้อหือไงครับ โอ้ย ลูกชายแซว อ่า นี่นะครับ ก็ เป็น ห่อหมกโคราชนะครับ ที่ลงจากเตามาแล้วนะครับ อ่า แกะออกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับห่อหมกโคราชนะครับ นี่ อือหือครับ โหคุณแฟนทำอย่างนี้เลยก็น่ากินนะครับเนี่ยโอ้โหตักใส่ใบตองมาเลยนะครับ ตักใส่กระทงไว้เลย อือหือน่ากินจริงๆ